เอาละครับ สวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะฮะ ก็กลับมาพบกับ TradeSart หนึ่งศูนย์หนึ่ง นะครับ ตอนนี้เราอยู่กันในดัชนีของ แอล พี ที นะฮะ เป็นคริปโตตัวหนึ่งที่สามารถเทรดได้บนกระดานของ Binance นั่นเองนะฮะ ตอนนี้เราอยู่กันใน Time Frame ห้า นาทีนะครับ เราจะมาพูดถึงการใช้ EMA นะครับ ผมจะใช้เป็นเส้น สองร้อย เนาะ ในการทำ สวิงเทรด นะฮะ ย้ำนะครับว่า สวิงเทรด นะ จะไม่ใช่แบบว่าแนว อาร์ เอส ไอ แล้วสวนเทรนนะครับ มันจะคล้ายๆกันแต่ว่าไม่ใช่นะ ก็ก่อนอื่นเลย เรามีเส้น สองร้อย ทำไมต้องเส้น สองร้อย นะครับ เพราะว่าแท่งเฉลี่ย สองร้อย แท่งเนี่ย มันจะเทียบเท่าได้กับราคาในจำนวน หนึ่ง ปีนะฮะ ตรงนี้นะครับที่ผมชี้อยู่ เราจะเห็นได้ว่ามันมีการสวิงขึ้นเหนือเส้น ตรงนี้ก็มีนะฮะ สวิงขึ้นเหนือเส้นแบบนี้ เราจะเห็นได้ว่าทุกครั้งที่มันสวิงขึ้นเนี่ย มันจะสวิงลงมา เห็นไหมฮะ สวิงขึ้นปุ๊บ แล้วก็สวิงลงนะครับ อืม จุดที่มันสวิงลงตรงนี้มันจะมีขนาดเท่ากับจุดที่มันสวิงขึ้น ส่วนใหญ่จะเป็นแบบนั้นนะฮะ ก็ไม่ได้เสมอไปเนาะ ถ้าเกิดมันมีการลากของราคาก็จะไปกันยับยับ ตรงนี้ก็เริ่มเกาะกลุ่มนะครับ อืม ทีนี้เราจะมาทำให้เห็นภาพนะครับ เทรดแบบสวิงเทรดนะครับ โดยที่ผมจะเทรดสดเลยนะฮะ อ่ะ ผมตั้งไว้ประมาณตรงนี้แล้วกัน เป็นช่วงกราฟหลังจาก หลังจากหน้าจอนี้ที่ผมยังไม่เห็นนะฮะ เราจะเห็นไปพร้อมคุณผู้ชมเพื่อให้คุณผู้ชมรู้ว่าผมไม่ได้โกงนะฮะ อ่ะ เริ่มรันกันเลย เทคนิคนะครับ ก็คือเมื่อมันสวิงขึ้นไปนะครับ ถึงจุดหนึ่งที่เราคิดว่ามัน อ่ะ สวิงละ อันนี้สวิงลงมาผมเปิดบายนะครับ เราใช้ค่าเฉลี่ย สองร้อย นะครับ ในการดูว่าราคาที่เราซื้อตอนนั้นเนี่ยมันอยู่เท่าไหร่นะครับ ถ้าเราซื้อต่ำกว่าเราก็จะซื้อถูกกว่าค่าเฉลี่ยนั่นเองนะฮะ แล้วมันก็จะสวิงกลับขึ้นไปที่ค่าเฉลี่ยนั่นเอง อันนี้คือหลักการนะ อ่ะ เดี๋ยวเราไปกันไวๆนะฮะ เมื่อกี้มันเป็นการอธิบายเนาะ อันนี้จะเป็นการทำให้เห็นภาพ ช่วงนี้ราคาเกาะกับ EMA นะครับ เราจะไม่เข้านะ เราจะไม่เข้าช่วงนี้ แต่ถ้ามัน อ่ะ สวิงลงแบบนี้เราเปิดบายนะครับ สวิงโลปุ๊บ เปิดบายนะครับ เมื่อราคาขึ้นไปยืนเหนือเส้น เราปิดออเดอร์นะครับ นั่นหมายความว่าเราซื้อถูกและขายแพงกว่าค่าเฉลี่ย สองร้อย ก็คือเราเหนือกว่าคน อ่า ในหนึ่งปีที่ผ่านมานั่นเองนะครับ อันนี้เป็นหลักคิดเนาะ โอเค ต้องสวิงโลลงมานะฮะ ถ้ามันขึ้นไปยืนเหนือเส้น สองร้อย ผมจะปิด อ่ะ ผมเข้าเพิ่มไปนะครับ เพราะว่ามันมีการสวิงอีกรอบหนึ่ง ขึ้นแล้วนะฮะ ขอให้มันยืนเหนือเส้น สองร้อย ผมก็จะปิดนะฮะ อ่ะ ตรงนี้โอ้โห กดไม่ทันนะครับ จริงๆต้องเปิดเป็น order sell หรือ short นะฮะ เพราะว่ามัน swing high ขึ้นไป ช่วงราคาเกาะเส้นแบบนี้เราจะไม่เทรดนะฮะ เพราะว่ามันไม่เกิดการสวิงนั่นเอง อ่ะ swing low ครับ เราเปิด buy ราคาขึ้นเหนือเส้นเราจะปิด ถ้ามันยัง swing low ต่อเราจะเข้าเพิ่มนะฮะ อย่าลืม Money Management กันด้วยนะครับ วิธีนี้จะไม่เหมือนกับการสวนเทรน อาร์ เอส ไอ นะ วิธีนี้จะเป็นการที่เราเข้าออกด้วย EMA นะฮะ อ่ะ ยืนเหนือเส้นแล้วนะครับ เราออกครับ เพราะว่า EMA เนี่ยมันจะไล่ตามราคาเรามาอยู่แล้วเนาะ มันจะไม่หนีกันไปไกลนะครับ เพราะว่ามันคือค่าเฉลี่ย สองร้อย แท่งล่าสุดนั่นเอง ช่วงนี้ราคาก่อกลุ่มครับ อืม กดได้ตำแหน่งไม่ค่อยดีนะฮะ ลงไหม ปิดไปก่อนแล้วกันนะครับ ค่อนข้างเสียว <laughs> โอเค อ่ะ เราจะทำประมาณนี้นะครับ ซ้ำๆไปจน เอ่อ ถึงวันที่ปัจจุบันเนาะ แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูผลลัพธ์กันนะฮะ ถ้าใครยังงงวิธีนะครับ ก็ให้ไปเปิดคลิปดูใหม่ตั้งแต่แรกเนาะ โอเค ที่เหลือจะเป็นการ backtest นะฮะ อ่ะ เรียบร้อยนะครับ backtest เสร็จสมบูรณ์นะครับ ถึงวันที่ปัจจุบันแล้วนะฮะ เราได้กำไรมานะฮะ ก็ สี่พันหนึ่งร้อย ดอลลาร์เลยนะ อืม แต่เราใช้ตัวคูณเยอะนะฮะ ทีนี้เรามาดูจุดสำคัญ มันก็คือ win rate นะฮะ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ อืม เยอะมากๆเลย ส่วนเทรดที่ได้กำไรมากที่สุดนะครับ จะได้ หนึ่งพัน ดอลลาร์ นั่นหมายความว่า หนึ่งในสี่ ของกำไรที่เราได้มาเนี่ย จะมีออเดอร์ใหญ่ออเดอร์หนึ่งเลยนะฮะ อืม ก็วิธีนี้นะครับ เป็นวิธีที่ค่อนข้างปั้นเงินปั้นพอร์ตได้รวดเร็วนะฮะ แต่ต้อง Money Management กันให้ดีนะฮะ อ่ะ ยังไงคลิปนี้นะครับ ก็ต้องไว้แค่นี้ก่อนละกันนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ